เบอร์
ถึงเวลาไล่ฆ่าคนแล้วทุกคน
เฮ้ยแอปปิงนุกมั่นใจในตัวเองเว้ยว่า
โอ้ยจะตายโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายโอ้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 ย
มึงจะ เฮ้ยไอแมนตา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 ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตาย
เธอได้ไหมนอนหลับได้ไหมนอนตักฉันไหมฉันอยากให้พักสัก
เอาละฮะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันนะครับกับ Minecraft Map Pixel Party นะครับทุกคนขอเสียงกันหน่อยแล้ว
เย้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 
ทำไมผมมีธนูปักที่มือวะเนี่ยทุกคนดูดิ
หัว เออ
ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาเล่นใน map Pixel Party กันเพราะฉะนั้น
Pixel Party
มันเป็นยังไงเราไม่ต้องอธิบายหรอก้ไปเล่นมันดีกว่าปั๊บอันแรกเอาเราอะไรดีทุกคน
เย แล้วก็ใครได้แต้มเยอะสุดมีกี่
เลย
ลาวาฟอร์10 ลาว 10 ลาว
ราว10ละ มีทั้งหมด 10 ราวนะครับผมใครได้แต้มเยอะสุดชนะไป
อีกแล้วเหรอ
หวังว่าจะไม่ทำร้ายคนแก่นะจ๊ะ
นะครับผม
เฮ้ยกระทืบพี่คนแรก
เอาเลยเอาเลยคนแก่พี่อังเปาเอาก่อนเลยคนแรกเลย
ไม่ทำร้ายคนแก่ไม่ทำร้ายคนแก่
เอาเลยคนแก่
อาร์ตี้มึงไปตายไปตายห่าเลย
อย่า
รังแกเด็กรังแกเด็กพวกเราชอบรังแกเด็กเว้ยรังแกเด็กรังแกเด็ก
พี่เดมอนอยู่นี่ยิงตายนะ
อย่าจะยุด
รังแกเด็ก
พี่เดมอนเอ๊ะดัน
เดี๋ยว
รังแกเด็ก
พี่เดมอนดันพี่เดมอนอยู่มุมนี้ดันพี่เดมอนอยู่มุมนี้ดันพี่เดมอน
รังแกเด็ก เออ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 
กระดูกยังไม่แข็งแรงอยู่
ไปดีกว่า
ไอเทนลงไป
ไม่สร้างศัตรูไม่สร้าง
ไอปิงนุ๊ก
แต่ไม่ได้เก่งอ่ะเออ
ศัตรูดีกว่า
เออเออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ออกไป ไป
มาทำไม
เฮ้ยเหี้ยโอ้โหโซนนี้
ไอปิงนุ๊กหยุดไอปิงนุ๊กไอปิงนุ๊กไอปิงนุ๊ก หยุดไอปิงนุ๊กหยุด
โอ้ยโอ้ยโดนอีกแล้ว อย่างเป่า
พี่ว่าสวัสดีพี่
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยจะลามดิจะลามอย่าลามลงทั่วดิ เฮ้ย
เฮ้ยอีบูกิวิ่งมาอีบูกิวิ่งมาอี
เหลี่ยม โดนเหลี่ยม
สวัสดีไอปิงนุ๊กไอปิงนุ๊กเรา
บูกิวิ่งมา
โดนเหลี่ยมโดนเหลี่ยม
อยู่คนละฝั่งเลยดีกว่า
ไอ้เหี้ย
เอาไอเทนมาทำไมทางเนี้ยไปไกล
ไอ้เหี้ยตก
โดนเอพิกนุ๊กเหลี่ยมโอ้บอกจะไม่ทำร้ายกันผลสุดท้ายผลักลงลาวาไม่ไหวเลยเอพิกนุ๊กเซ็กโหด
ว้า
เรียบร้อย
เรียบร้อยบอกแต่ทำร้ายคนแก่
เอาแล้ว
เฮ้ย
เออลงไปลงไปสิ
เอาแล้ว
ไม่ต้องขึ้นมาโอ้
เห็นว่า เห็นตื้อเห็นว่า
ย
ไอ้เหี้ย
ตื้อ
เอ้ยไอโยนแตก
กูโดนไฟบ่อยมากแป๊บนึงไอ้อีบูกิไป
ไอ้ไอปิงนุ๊ก
ที่สุด
แล้ว
พวกเขาชอบทำร้ายคนแก่
ไอเรนไอเรนก่อนไอเรนก่อน
เออโอ้ย
ยังไงนั่นไงเวรกรรมมาแล้วเวรกรรมมาแล้วเวรกรรมขี่ฟีโน่
ไอ้แอปไอ้ดุ๊กไอ้ชั่ว
ตัวนั้น
ลงไปไอเทนลงไปไอเทนลงไป
และนั่นคือผลกรรมของการเหลี่ยม
ไอแอปิงนุ๊ก
ป้าตายด้วยตัวเองไอ้สัตว์เลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยไอปิงนุ๊กหยุดหยุด
โอ้เกือบชนะแล้วว่าไอ้
เรียบร้อย
แล้วเขาตกเองอ่ะ
พี่แมนชนะไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่
เอาแล้วทำไมไอแมนชนะ
เอาก็เขาเหลือเขากับไอปิงนุ๊กไง
ก็ได้ในแม้แต่เขาตก
อันนี้อะไรวะยิงกันเหรอยิงกันเหรอหรืออะไรวะเออนี่มันเอาลูกธนูยังไงนะมันต้องเข้าตรงกลางปะถึงได้ลูกธนู
ใช่
ไปแล้ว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 
อุ้ย
แน่เหลี่ยม่
อันแน อันแน่
12 นาฬิกา
เอ้ยมาดิครับมาดิครับ
โอ้ ยหันไปไม่ทัน
ธนูมันปักตรงลูกตาเลยกูไม่บอกด้วย
ไอ้เดี๋ยวอาร์ตี้อาร์ตี้อาร์ตี้มาจากไหน
ไออาร์ตี้ไออาร์ตี้เนียนไออาร์ตี้เนียน
ค่ายเทนกันเลยไอเทนชอบสร้างศัตรู
ศัตรูอย่างน้อยผมก็ไม่ฆ่าคนแก่อะ
เฮ้ยเทนเทนเอ้ย
อย่างน้อยผมก็ไม่ฆ่าคนแก่อะ
พวกเราช่วยกัน
เราไม่มี เราไม่มี
ธนูจากไหนเอาธนูจากไหน
ไม่มีสัจจะในหมู่โจรเราไม่มีสัจจะในหมู่โจร
เราไม่มีสัจจะในหมู่โจร
ไม่ทำหน่อย
เราไม่มีสัจจะในหมู่ IMZ
แสดงว่าตูนี้ประตูโจรสินะ
เอาลูกศรจากไหนอยากรู้
ต้องเข้าตรงกลางวิ่งเข้าตรงกลาง
ไม่เห็นได้เลย
เอาปิงปิง
เอ้ยไอ้ไปดูอยู่ด้านบนอะ
แน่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 
ไอ้ไปดูอยู่บนใบไม้อะไอ้ไปดูอยู่บนใบไม้อะ
ไม่เห็นได้เลย ไม่เห็นได้เลย
ถ้าเกิดใครตอนนี้นะครับกดดูแถบของผมนะครับตอนนี้ผมใช้เน็ตโมเด็ม
อาร์ตี้ต้องง้าง
ตาหน้า
4G ในการเล่นนะฮะ
ยิงด้วยอาร์ตี้ต้องง้างยิงด้วย
เราไม่สนนะครับใครได้คะแนนมากกว่านะเราสนอย่างเดียวกูจะฆ่าไอเทม
โอ้หลบไม่ทัน
พี่
ควายควายเทควายเทไม่เก่งเทไม่เก่งควาย
ไอพิกนูบลงมาได้แล้ว
ไอ้ไม่รู้เขาไม่ได้
ควาย
มันมี
แข่งหมดเวลา
damage นะ
เขาไม่มีหมดเวลาไอพิกนูบลงมาได้แล้ว
พี่ม่อน พี่ม่อนพี่
อยู่ไปก็ไม่อยู่ไปแล้วมึงจะลงมาทำไมอ่ะ
อะไรหรอ
พี่เปาหลุดไปแล้ว
พี่ม่อน พี่ม่อนพี่ดูสภาพเน็ตผม
โอ้ย
สภาพเด็ก
เอาเอ็นวิวเอาเอ็นวิวเอาเอ็นวิว
มันแย่
หนึ่ง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เน็ตหนึ่ง
อุ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะนายเมย์
ขีดอะ
อ๋อเอาตัวรอดจากซอมบี้
โอ้โคตรกูอะไรจะไปละเด้อไม่อยู่แล้วครับ
ตายแล้ว
ต้องนะต้องช่วยกันว่ะ
ซอมบี้จิ๋วเป็นร้อยเลย
ไหนวะซอมบี้จิ๋วมีสลามเกิดด้วย
เนี่ยตามกูอยู่เป็นร้อยเลยเนี่ย
อยู่ด้วยอยู่ได้ไปดูอยู่ได้
ปล่อยให้มันมาตายกันไป
ฮึบ
มันย้ายมันขึ้นมา
รู้แล้ว
จุกละจุกจุก
เฮ้ยมี Wither Skele ด้วยมี
อยู่ด้วย
Wither Skele ด้วย
เฮ้ยแป๊บนึงหาออกห่างจาก Wither ก่อน
ตอนนี้อยู่กับสารคดีฮอกโลกนะฮะตอนนี้เรากำลังดู
หอกโลก
เฮ้ยไอ้เหี้ยแมงมุมพิษแมงมุมพิษแมงมุมพิษแมงมุม
เรา กำลังดู
โอ้ยแมงมุม
พิษแมงมุมพิษแมงมุมพิษ
เหล่าประชากรลิงนะฮะโดนไล่เช็คโหนะฮะ
เฮ้ยช่วย
ประชากรลิงไม่รอดได้
เหลือโอเคกูตายเลยไม่น่าช่วยเลยไอ้เทน กูช่วยทำไมกูอยู่คนเดียวก็ดีแล้ว
เขาได้สูญเสียประชากรลิงไปหนึ่งตนนะฮะ
เขาอยู่ด้านล่าง
อาร์ตี้อยู่ไหนวะ อาร์ตี้ตีกันได้แล้วปะ
เฮ้ยอันนี้สามารถตีกันได้แล้วนะ
เบลอ
ถึงเวลาไล่ฆ่าคนแล้วทุกคน
บอกไอ้โง่ดิ
เฮ้ยแอปปิงนุกมั่นใจในตัวเองเว้ยว่า
โอ้ยจะตายโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายโอ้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 ย
มึงจะ เฮ้ยไอแมนตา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 ยแมนตายเรียบร้อย
ไม่น่าจะไปไล่ฆ่าคนอื่นเลยตายเอง
แอปปิงนุกโอ้โห
มอนมันจัดการได้หมดแล้ว
ไออาร์ตี้โหดูที่อาร์ตี้หลบกับไอนุหลบ
ทั้งสองคนอ่ะทั้งแอปปิกนุกและอาร์ตี้อ่ะ
จริงจริง
ก็เห็นดัตตี้แล้วก็เห็นดัตตี้แล้ว
แต่ตอนนี้อาร์ตี้สวยตอนนี้อาร์ตี้มีความเสี่ยงกว่า
อาร์ตี้ขึ้นไม่ได้ใช่ปะ
เอ้า
มันกระโดดอ้าว
ชิปหลุด
ไปแล้วแอปปิกนุกกู
อ้าว
ฮะ
ชิปหลุดหนึ่งคน
แอปปิกนุกตก map
อ้าวไอ้นุ๊กเกิดมาใหม่เกิดมาตรงกลาง
ลาก่อนแอปปิกนุกฝูงซอมบี้กำลังไล่ล่ามึง
ไอ้พี่นุ๊กวิ่งไปหาอาร์ตี้ไอ้พี่นุ๊กวิ่งไปหาอาร์ตี้ล่อตีไปหาอาร์ตี้
กระโดดไปหากระโดดไปหาตี้กระโดดไป
อย่าบอก
กระโดด
หาตี้กระโดดไปหา
ไปหาอาร์ตี้ไอ้พี่นุ๊กกระโดดไปหาอาร์ตี้
จังหวะนี้ครับ
สุขภาพมันน่าจะสุขภาพก่อน
อย่า
จังหวะนี้ครับเอาแล้วครับ
อาร์ตี้อยู่
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยจะถึงแล้วเอ้า
ล่างอาร์ตี้อยู่ล่างลงไปเลยลงไปโอ้
ย
King of Potato
โปเตโต้
กำลังจะกด
อันนี้เล่นยังไงนะ
อันนี้คืออะไรวะอ๋อรู้แล้วอะไร
หา potato ที่มันไม่นั่นอ่ะ ไม่นั่นแหละ
ไม่ผิด
ไม่เน่าไม่เน่า
น่าจะให้เก็บป้าถ้าจำไม่ผิด เอ้าแล้วเผลอเก็บแล้วแม่งกูเดินไปปื้นแล้วแม่งหล่นลงมาใส่เลย
เฮ้ยโปเตโต้
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหพี่เปาได้เฉย
เอาว่ะพี่อย่างเปาตึง โอ้โห
อันนี้อะไรอ่ะ
ยิงกระนู
ใครอยู่ที่เดิมระวังตัวไว้นะใครอยู่นิ่งอ่ะใครอยู่ที่เดิมระวังตัวไว้นะ
ไอ
เออเนาะอยู่อย่างนี้มันก็เปลี่ยนสีได้นี่หว่า
แล้วผมเล่นอยู่นิ่งตลอดเวลาโดนพี่เดมอนยิงตายเลย
ใช่ เอาไว้เอา
เอาว่ะพี่เดมอนเขาตึงว่ะเขาฆ่าสองแล้วว่ะ
ลืมเปลี่ยนเป็นสล็อต
สามแล้วไอ้เหี้ย
ลืมเปลี่ยนเป็นสล็อตมือเปล่าโอ้โห
โอ้ เฮ้ย
เย
ลืมเปลี่ยน้เมื่อกี้ลืมเปลี่ยนเป็นสล็อตมือเปล่าโอ้โหก็ซวยเลย
อย่ากด
ไหน
เอ็นวิวเอ็นวิว
border นะ
ไอ้
เอ็นวิว
โดดเก็บเอ็ด
นี่คืออะไร
เอ็นวิว
ไว้เหี้ย
เฮ้ย
มันจะ
ขุดเพชรขุดเพชรขุดพี่เดมอนขุดพี่เดมอนพี่เดมอนไม่ต้องเล่นพี่ต้องให้คนอื่นขุดพี่ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น
เอา
ไปแล้ว
โอ้ไอแมนแย่ว่ะ
บางทีเจอเพชรแล้วอยู่
จีไดมอนด์
ไปแล้วจ้า
ผมชื่อ
หวัดดีหวัดดีพี่ไดมอนด์หวัดดีขอขุดหน่อยนะพี่ผมขอขุดพี่ไดมอนด์หน่อยนะพี่
เด็กชาย
ได้เลยครับได้เลยครับ
เมื่อกี้กำลังจะไปขุดแล้วแม่งติดบั๊กไอ้ห่า
ตกกะปิ
ไหนวะ
อุ้ยชนะ
เฮ้ยอย่าปิงนะ
มันมีคนธนูติดตัว
จริงติดตัวเหมือนกันติดตัวเหมือนกันช่วยด้วยครับพี่ช่วยด้วยครับพี่
ไอ้เหี้ยธนูติดตัว
มันไม่เห็นของคนอื่นธนูอ่ะ
อ๋อไม่เห็นของคนอื่น
ธนูติดตัวอะไรเนี่ยพี่ไม่เห็นอะไรเลยเห็น
อ๋อยิงมั่วโดนเฉยยิงมั่วโดนเฉย
อุ้ย
กำลังจะบอกแล้วว่าเห็นแต่ธนูไม่ได้
เฮ้ยเอามันไม่เปลี่ยนสล็อตให้เฉยเลยเมื่อกี้ เฮ้ยเอาไปวิ่งตัดหน้าเฉยเลย
เอ้า เห็นตาย
ไปวิ่งตัดหน้าเฉยเลยเมื่อกี้โอ้โห
โอ้ย
โอ้โหโคตรซวยเลยไปวิ่งตัดหน้า
เฮ้ยล็อกมง
เอาเอ็นวิวเอาเอ็น
เฉยเลย
เฮ้ย
วิวเอาเอ็นวิวเอาเอ็นวิวดิ
ไอ้นี่
ฟงนี้ล็อกมง
แค่นั้น
เอ็นวิวคือตกลงมานะครับ
ฟงนี้ล็อกมง
ทายาหม่องครับตกลงมาต้องทายาหม่อง
มันตีกันได้มันจะสนุกมาก
เราโยนกลับขึ้นไปไม่ได้เหรอ
ไปหาย
หายหาแล้วเกมแม่งปิง
ไปหาปู่
แม่งปิงแล้ว
ไม่อยู่
โอ้โหแป๊บนึงไอเอ้าไอ
ไม่ตีกันได้ตีกันได้ตีกันได้
epic noob
เอาตีกันได้เหรอ
เออ
แล้วทำไมมันตีกูตายเลยทีเดียวอ่ะ
ไม่รู้
ก็แค่ตีเขาไปหาวิวเปล่า
อะไรวะเมื่อกี้
โอ้เนอะ
อ๋อไม่มันเป็นไปได้
โอ้โอ้
เฮ้ยเอแมน เอฟเฟกต์ระเบิดหรือเปล่าไอเอ็นวิวตอนระเบิดอ่ะอ๋อมันมีอุกกาบาตลงมาด้วยมันมี fireball ลงมา
ฮะ ใช่ใช่ถ้าลงโดนเต็มๆก็ตาย
เฮ้ยมีคนตอบ
อุ้ย
ว้ายมีคนตอบเพิ่ม
เรียบร้อย
ไอ้บิวนี่เก็บหลายคนแล้วนะ
เรียบร้อย จังหวะนี้ครับเหลือ
โอ้ยพี่เดมอนโอ้ย
เรียบร้อยพี่ไดมอนด์ปิดเกมไปอย่างสวยงามครับจังหวะนี้
เอาอะไรต่อดี อะไรต่อดีอะไรต่อดีต่อดีต่อดี
บุมบอล
บูมบอลที่มัน
เงิน
เล่นยังไงเล่นบอกเป็นรู้มันปลาจากคนอื่นยังไงทุกคนดูผมปลานะ
บักอะไรไม่รู้อ่ะ มันตีปะ
เนี่ยมันเด้งตัวเองอ่ะงงมาก
ไอ้ต้องยืนนิ่งต้องยืนนิ่งแล้วปา
ก็เขาก็โดนตัวเองเนี่ยยืนนิ่งแล้วปลาเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
cover ผมหน่อยพี่เป้า cover ผมหน่อย
โอ้ยโอ้ย
ตกไปไอ้แม่ตกไป
ไอ้ไปดูเห็นเมื่อกี้ไหม
โลกมันกลมสังคมมันมาครับ
ตายเข้าไปตัวเองซะ อ่ะ
โอ๊ยไปไอ้อาร์เต้ไอ้ฟัด
ไม่ตีมันไม่ได้อ่ะ
ยิง
ตอนนี้กูจะตายเพราะตัวเอง
เฮ้ยไกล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 
พี่เปา cover ผมหน่อย
ว้ายจะตาย
เนิบชาติไหนเนี่ย เก็บไกล พี่เดมอนอยู่ด้านบน ปาใส่เลยสวยงาม
เฮ้ยเพียงพอชนะว่ะ
เดมอนอีกแล้วอยากจะเอาไอเนี้ยไอ nightmare อยากจะเอา
ไดมอนด์ ขุดพี่ไดมอนด์
นี่แมวก็จะไปหลบอยู่มุมเดิมเนี่ย
nightmare
แมนชนะแน่เลยวะที่หาของช้า
ผมก็หาของช้าพี่
เขา ไม่ธรรมดาในบ้าน
เอ้ย
พี่แมนแย่ง
แย่งอะไรไม่ได้แย่ง
เฮ้ยทันปะวะ
เร็ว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 
ไม่ทันแน่เลยอ่ะ
ก็เรานั้นมันคนละชั้น
ไอ้เหี้ยเอ้ยโดนไอแมน
เฮ้ยพี่ไดมอนด์ชนะว่ะเฮ้ย
โอ้พี่เดมอนได้
นี่มันได้กี่อันอ่ะ
มาดูกันนะฮะใครจะชนะครับลุ้นมากเลยครับทุกคนครับโอ้ย
ล็ อกมง
ไม่ใช่กูแน่นอนอ่ะ
ผมแพ้ได้เลยทุกคนผมไม่น่าชนะได้เลยทุกคน
ว้าวลุ้นมากเลยลุ้นมากเลยว้าวว้าวว้าว
ขอให้เป็นโอ้
ล็อกมงแล้ว
พี่เปาอันดับ2
ใครศูนย์แต้มเมื่อกี้ใครศูนย์แต้ม
ไม่
ไม่ใช่พี่
ไอเทนศูนย์แต้ม
มีใครสุดแต้มมีแต่
ได้
ไอเท
คน
พี่
นศูนย์แต
ชนะหมดคนชนะหมดคนช้นะหมด
ม โอเคนะครับทุกคนครับใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดดิ่งแล้วก็ทุกคนที่มาในคลิปนี้ผมจะทิ้งลิงก์
นี่ มันถือที่ยาก เอาหรือว่า
ช่องใต้คลิปนะครับทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
แต่คอมันก็ยากนะ
สวัสดีครับเย้
I feel so